ตอนนี้นะคะจะบอกใบ cer ต้องต่ออายุเนาะ1ใบ cer ต่ออายุ2รอใบ cer ของทั้งแคปซูลทั้งชาชงน่าจะได้เร็วๆนี้แต่ว่ายังบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจที่เป็นโควิดด้วยเขา
ชาชง เป็นสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ
ทำงานค่อนข้างลำบากแล้วก็
และอีกอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนระบบใหม่ด้วย
แล้วเขาเปลี่ยนระบบใหม่ด้วยแล้วอีกอย่างค่ะข่าวดีฮาลาลแคปซูลกำลังจะออกเร็วๆนี้
โอ้โห
กรี๊ดเลยค่ะเพื่อมา support ค่ะเพื่อมา
ใช่ครับ
support ถ้าฮาลาลของแคปซูลมาเมื่อไหร่คุณคะ support อีกไม่รู้เท่าไหร่นะคะตอนนี้รอฮาลาลอย่างเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างฮาลาลก็จะมาตรวจโรงงานก็ยากเพราะว่ามันถูกควบคุมด้วยสถานการณ์นะคะไม่จบแค่นั้นนะคะไม่ได้มีแค่นั้นนะคะแล้วก็มี
ครับ สถานการณ์นะสถานการณ์แบบนี้ด้วย
เคนยาแอฟริกากรี๊ดเลยค่ะคุณคะเจ้านี้คอยชมนะคะเป็นเจ้าใหม่เป็นเจ้าที่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นประเทศใหม่เป็นอย่างที่ครูบอกค่ะจะมีประเทศใหม่แปลกๆอีกมากมายนะคะอาหลงอาหลับคุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าอย่างที่ครูบอกว่าทุกคนจะต้องพูดคำว่าชานพเก้าจนเป็นที่รู้จักทั่วโลกทุกคนจะต้องถามหาว่าใครขายใครขายมีใครขายฉันต้องการนี่เธออุ้ยเฮ้ยคนนี้มีนามสกุลนพเก้าเธอขายนพเก้าเหรอฉันต้องการนำนพเก้าออกประเทศฉันฉันต้องทำยังไงคุณคะสุดท้ายแล้วแผนธุรกิจมันก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายนเพราะฉะนั้นค่ะ
คุณเอ้ยนะ
เมื่อเราอะค่ะยิงแอดเมื่อเรากระจายไปแต่ละประเทศคุณไม่ต้องห่วงค่ะครูบอกแล้วนะคุณลงทุนหลายล้านค่ะในการยิงแอดในการทำโฆษณา
คน เอา นะครับ
คุณจะไม่ได้แค่ขนลุกแต่ตอนนี้ค่ะครูซุ่มทำอยู่อุ๊ยว่าจะไม่บอก
อืม เอออย่าเพิ่งบอกดิ
นะคะ อ่ะเอาเป็นว่าซุ่มทำอยู่
อ่า
แต่ว่าออกเมื่อไหร่เมื่อนั้นรอชมนะคะวันนี้คุณต้องออกมาค่ะว่าคุณทำว่าคุณเป็นคนหนึ่งภายใต้แบรนด์
แค่ออกมานะ
เพราะว่าเขาอะค่ะติดต่อคุณแน่ๆแล้วล่าสุดคุณดูนะคะนอกจากเราจะได้เอกสารอะไรทุกอย่างนะคะที่มันทำให้คุณมั่นใจตอนนี้เรากำลังคุยกับโรงงานบางอย่างอยู่ถ้าหากว่ามันสำเร็จโอ้เนี่ยขนลุกมาก่อนนะคะถ้าหากว่าโปรเจกต์ของครูสำเร็จ
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าชาชงกับแคปซูลของเรา จะไม่มีทางพอขายอย่างแน่นอน พูดให้ตื่นเต้นรอบอกแล้วค่ะว่าครูไม่ได้มาเล่นๆปีนี้เป็นปีอะไรเป็นปีลงทุนปีนี้เป็นปีจ่ายเป็นปีเปย์เป็นปีที่ควักได้ควักจ่ายได้จ่ายก็หึมได้จัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณถึงเห็นว่าทำไมครูออกมาแจกโอ้ทำไมกล้าแจกว่าเป็นล้านๆคุณไปดูเอาเองนะคะแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ นักธุรกิจที่จะมาลงทุนกับคุณเขาจะหลั่งไหลมาเป็นสายน้ำเป็นพายุเลยเพราะว่า แผนธุรกิจของวันที่ 29 มิถุนาจะเป็นแผนธุรกิจที่ว้าวที่สุด เท่าที่ทุกคนเคยเจอมา แล้วพวกคุณจะอยากหานักธุรกิจแล้วนักธุรกิจพอรู้แผนนี้เพราะเราจะเปิดเผยค่ะเราจะไม่ปิดบัง นักธุรกิจจะอยากร่วมธุรกิจกับคุณโอเคไหมคะนักธุรกิจจะหลั่งไหลมาลงทุนกับคุณเพราะฉะนั้นค่ะครูถึงบอกว่านามสกุลสำคัญเพราะครูค่ะจะยิงแอดเพื่อตามหานักธุรกิจนะคะ คุณแค่ทำตัวคุณให้พร้อมคุณแค่ทำตัวคุณอย่าตัวเล็กคุณคือหุ้นส่วนค่ะอย่าตัวเล็กเด็ดขาด คุณไม่ใช่ตัวแทนฉันเป็นแค่ตัวแทนย่อยคุณไม่ใช่ตัวแทนใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคนที่เข้ามาร่วมแบรนด์นพเก้าทุกคนคือหุ้นส่วนท่องเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นส่วนทำยังไงก็ได้ค่ะให้คุณได้ผลตอบแทนผลกำไรทำยังไงก็ได้ที่ให้คุณได้ช่วยคนให้มีรายได้ทำยังไงก็ได้ให้คุณนะคะได้ช่วยคนให้เขาแบบลืมตาอ้าปากได้นะคะจากคนลากหญ้าไปสู่มหาเศรษฐีแบรนด์นพเก้าจะทำให้ดูนะคะแล้วก็ทำให้เห็นแล้วไงใครที่ตามมา4 ปีน่าจะเห็นเยอะแล้วนะคะว่าครูสร้างรากหญ้าให้เป็นมหาเศรษฐีได้จริงไหมนะคะหรือว่าแค่พูดหรือเปล่านะคะอันนี้ไปตามดูเองนะคะ คุณยังไม่รู้อีกเยอะค่ะแผนการตลาดอะค่ะมันไม่มีบริษัทไหนเปิดเผยให้คุณรู้ทั้งหมดหรอกค่ะไอ้ที่เปิดได้ก็แค่น้ำจิ้มขนาดน้ำจิ้มยังฮือฮาปาจิงโกะขนาดนี้แล้วถ้าไม่ใช่น้ำจิ้มจะขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะคะครูไม่ได้บอกคุณแต่เมื่อไหร่ที่แผนการที่ครูจะทำกับโรงงานเสร็จสิ้นสำเร็จเรียบร้อยคุณเตรียมขายปังและเตรียมไม่พอขายก็พอนะคะเตรียมไม่พอขายนะคะเพราะหน้าที่การทำการตลาดเป็นหน้าที่ของครูหน้าที่การ present หรือหน้าที่การเอาออกมาบอกว่าคุณเป็นหุ้นส่วนของแบรนด์นพเก้านั่นไม่ใช่หน้าที่ครูเลยนั่นเป็นหน้าที่ของคุณนะคะครูทำสุดพลังในแบบของครูแล้วครูก็ดิวกับเลขาของครูนะคะดิวงานในส่วนต่างๆของผู้บริหารเราจัดงานกันเราทำงานกันทุกวันไม่เว้นบางทีเราทำงานกันจนดึกบางทีเราทำงาน เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง อยากรวยอยากปังอยากสำเร็จ ออกมาค่ะออกมาทำในลูกของตัวเองนะคะ